ลุงปากช่องครับงวดที่แล้วให้มาครับล่างครับเด่นที่สี่ครับสี่หก สี่เจ็ดนะครับ สี่หก สี่เจ็ดนะครับแต่ว่าให้ล่างขึ้นบนครับผมเนาะนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกแปดครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของลุงปากช่องครับหลังจากที่ผมลงคลิปล่างไปแล้ว เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามลุงปากช่องชุดบนให้หน่อยนะ ได้มันแหละครับผมเนาะมื้อเช้านี้ครับผมโทรหาลุงปากช่องครับผมเนาะลุงว่าพหัส งวดนี้นะ ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะอย่าลืมนะเล่นล่างกันบนเล่นบนกันล่างนะอย่าลืมนะอย่างเช่นงวดที่แล้วเห็นไหมลุงให้ไปอ่ะให้สี่แล้วก็สี่หกนะให้ล่างแต่ว่าขึ้นบนครับผม ลุงแจงข่าวมากครับผมเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วนี่ให้มากครับผมเนาะ ให้วิ่งสี่ล่างครับแล้วก็สี่หก สี่เจ็ดครับผมเนาะออกสี่หกบนนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับของลุงปากช่องครับให้ห้าครับผมเนาะห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับ เน้นล่างกันบนไว้นะครับผมเนาะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นบนอย่างเดียวนะครับของลุงปากช่องครับผมเนาะวิ่งบนตัวเดียวพร้อมจับคู่ให้สองคู่เน้นๆนะครับ นี่ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาดูครับ เลขลับสงขลาดีกว่าครับผมเนาะเลขลับสงขลาดีกว่าครับ งวดที่แล้วครับเลขลับสงขลาให้มาครับให้สี่หกล่างครับผมเนาะแต่ว่าขึ้นบนครับผม เพราะว่าเพิ่นซื้อบนกันล่างซื้อล่างกันบนครับผมเนาะเพิ่นแจ้งเข้ามาเลขลับสงขลาหรือว่าเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับผมเนาะ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะพัดนะเขาซื้อนะนี่เขาเอาเลขพี่ไปซื้อแล้วก็เลขเขาด้วยนี่เขาถูกล้านกว่าเลยนะนี่ครับผมเนาะ ถูกที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สี่หกหกสี่ครับผมเนาะนี่ครับ ขอบบุญขอบคุณเด้อครับเนาะเจ้าของเลขวิ่งสงขลาหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับเดี๋ยวผม จะขึ้นไปหานะครับเนาะถ้ามีโอกาสครับจะไปเที่ยวที่สงขลาบ้างนะครับผม นี่ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ มาแล้วครับผมเนาะเลขลับสงขลาครับผมมาแล้วครับครั้งแรก เพิ่นว่าจะโทรมาให้มื้ออื่นแต่ว่าเพิ่นโทรมาแล้วครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัสลงเลยนะไม่ต้องรอนะพี่รอชมอยู่ครับผมเนาะ เลขลับสงขลางวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มา บนครับเด่นที่เจ็ดครับสี่เจ็ดห้าครับเจ็ดห้าครับผมเนาะแล้วก็ศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าครับ นี่ครับ เน้นที่สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้าครับล่างครับเด่นที่หนึ่งครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าครับเน้นที่หนึ่ง สี่นะครับ บนเน้นที่สี่ เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด ห้านะครับล่างเน้นที่ หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สี่นะครับ แคปหน้าจอนะครับ ส่วนของ เลขวิ่งสงขลาครับเลขวิ่งสงขลางวดนี้ให้มาครับ บนครับเด่นที่เจ็ดครับ ล่างครับเด่นที่ห้าครับบนเด่นที่เจ็ดครับล่างครับเด่นที่ห้านะครับ ชุดจับคู่นะครับชุดจับคู่ให้ครับบนครับห้าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวครับ แล้วก็ตัดเล่นสองตัวครับมีห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับเน้นที่ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับล่างครับ ห้าสามห้าหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับผมเนาะเล่นล่างกันบนเล่นบนกันล่างครับผมเนาะเพราะว่า งวดที่แล้วนี่ครับผมเนาะเพิ่นให้มาครับผมนี่ครับ เจ็ดหนึ่งเก้าเม็ดเดียวครับ เจ็ดหนึ่งเก้าเม็ดเดียวนะครับ เขาที่หนึ่งเก้าครับผมเนาะแต่ว่าให้หนึ่งเก้าบนออกเก้าหนึ่งล่างครับผมนี่ครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะของ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ มาครับผมเนาะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาดูของลุงปากช่องดีกว่าครับลุงปากช่อง ลุงปากช่องงวดที่แล้วให้มาครับให้สี่ครับ สี่หก สี่เจ็ดนะครับ นี่ครับแต่ว่าให้ล่างขึ้นบนครับผมเนาะ งวดนี้ วิ่งล่างตัวเดียวที่ห้าครับแล้วก็ห้าหกไม่ใช่ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับเน้นที่ห้าครับผมเนาะนี่ครับผม คลิปนี้เป็นวิ่งบนตัวเดียวนะครับของ ลุง ปากช่องครับพร้อมจับคู่ให้สองคู่นะครับ พร้อมจับคู่ให้สองคู่ครับ ลุงปากช่องครับ ลุงปากช่องครับ ลุงปากช่องนะครับวิ่งบนตัวเดียวครับ วิ่งบนตัวเดียวครับ งวดนี้วิ่งบนตัวเดียวของลุงปากช่องนะครับ วิ่งล่างได้ห้าครับผมเนาะนี่ครับ วิ่งบนงวดนี้นะครับ งวดนี้ได้แปดครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับแปดเม็ดเดียวครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับ จับคู่ให้สองคู่ นั่นก็คือครับ แปด สามครับ แปด ห้าครับ แปดสามแปดห้านะครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ เดี๋ยวผมลงวันที่ก่อนครับผมแป๊บนึงครับ ลงวันที่ก่อนนะครับ สิบหกทับเจ็ดทับหก แปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับที่นี่ครับ มาแคปหน้าจอนะครับ วิ่งบนตัวเดียวของลุงปากช่องครับ ให้แปดมานะครับแปดสามแปดห้าครับ งวดที่แล้วนี้ครับเนาะเพิ่นบ่ให้มาบนครับผมให้มาแค่ล่างนะครับงวดที่แล้วนี้ นี่ครับผม งวดที่แล้วนี้ให้มาแค่ล่างครับผมเนาะบ่ให้บนมาครับผม แต่ว่างวดนี้ให้ทั้งบนทั้งล่างครับบนแปดครับผมแปดสามแปดห้าครับล่างครับ ได้ห้าครับผมเนาะห้าเจ็ดห้าแปดครับผมนี่ครับ ตรงกันนะครับตรงกันทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะนี่ครับ แปดห้าห้าแปดนะครับนี่ครับ แปดห้าห้าแปดนะครับตรงกันนะครับ อ่ะแคปหน้าจอครับผม ของลุงปากช่องครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับใครที่รอชุดบนของ พี่ทอพารวยนะครับรอก่อนนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับเก้าหนึ่งล่างตรงๆเม็ดเดียวครับ งวดนี้นะครับผมนี่ครับเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าศูนย์เน้นที่เก้าศูนย์เม็ดเดียวนะครับส่วนชุดบนรอก่อนนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ